จากฐานข้อมูล
หนึ่งในห้าสาเหตุการตายหลักของคนไทยนะคะคือการ
ผู้ใช้รถใช้ถนนประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่มีผู้เสีย
ผู้เสียชีวิต
ตายจาก
ชีวิตสูง
สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย
อุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
ผมไม่แปลกใจเลยสักนิดที่ได้ยินข้อมูลพวกนี้ ที่มีคนตายมากมายบนท้องถนน ก็เพราะว่ายังมีคนที่ขับขี่ไม่ปลอดภัย ไม่เชื่อเหรอครับ ผมจะพาคุณมารู้จักพวกเขา บูม นักศึกษาจบใหม่อนาคตไกลแต่ใจร้อน วัยรุ่นก็อย่างเงี้ย คันเนี้ยพ่อแม่ซื้อให้เพราะลูกฉันเป็นคนดี เกม อดีตสายซิ่งกลับใจ หันมาเอาดีทางขับรถส่งของ เดี๋ยวนี้ขับดีขึ้นเยอะ แต่ถ้ารีบเมื่อไหร่ ก็พร้อมเหยียบไม่ยั้ง เฉื่อย ยังไม่มา ตื่นสาย ข้ามข้าม กันนักธุรกิจตกอับผับโดนปิดติดหนี้ไม่มีจ่าย จังหวะนี้ไม่เลือกงานไม่ยากจน กันเลยเอาสมบัติชิ้นสุดท้ายมาแปลงโฉมและให้บริการแท็กซี่ วี ไอ พี อืม คนสู้ชีวิต ไอเนี่ย ไอประจันตัวจี๊ดเลย นักเลงขี้เมาติดเหล้าคุมแถวนี้อยู่ อย่าไปซ่ากับมันเชียว มันพร้อมบวกมันชื่อมันนั่นแหละ คนสุดท้ายสวย นางไม่เคยเหยียบคันเร่งเกินหกสิบสักที เพราะนางเชื่อว่า
การขับรถเร็วเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
แต่นางไม่เชื่อนะ ว่าการขับรถผิดเลนก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน ทีนี้ก็ลองดูเลนขวา
อุ๊ย โล่งเชียว
ดูเหมือนจะมีคนหัวร้อนซะแล้วครับ คนสวยก็ยังคงขับรถใจเย็นต่อไป แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีสองคนที่เริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว นั่นก็คือเกม เกมต้องไปส่งของก่อนร้านเปิด ตอนนี้เหลือเวลาให้เขาอีกเพียงห้านาทีเท่านั้น และอีกคนคือเฉื่อย อ่ะ มาละ จริงๆไม่ได้ชื่อเฉื่อย แต่เพราะเป็นคนช้า เพื่อนก็เลยเรียกว่าเฉื่อย นี่ก็ตื่นช้า ออกจากบ้านช้า เลยต้องมารีบบนท้องถนน นั่นขับแซงกันกับประจันมาละ เร็วเชียว จังหวะนี้เกมเหลือเพียงสามนาทีสุดท้าย เกมไม่รอช้า ตัดสินใจใช้ skill อดีตนักซิ่งขับรถออกซ้าย เฉื่อยขับมาด้วยความไว เห็นเกมตีรถออกไป ตกใจข้างหน้าคือรถบูม ทำยังไงดี ทำยังไงดี ผมลืมบอกไป เขาตัดสินใจ ช้าด้วยครับ ในขณะที่เฉื่อยและบูมไม่ได้ไปต่อ เกมดูเหมือนจะแก้สถานการณ์ได้ดี เห็นทางโล่งก็ต้องเร่ง แล้วก็เกม
ทุกทุกที่ก่อนสตาร์ทขออย่างหนึ่งได้ไหม อย่าลืมว่าเธอนี่ยังมีฉัน ตอนออกถนนจะขับไปทางไหน อย่าลืมว่ามีฉันร่วมทาง